สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะ วันนี้แอปมีเว็บมานำเสนอเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม นะคะ รับสมัครงานกว่า ห้าหมื่น ตำแหน่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ศูนย์กลางรับสมัครงาน ทั้งภาครัฐเอกชนรวมถึงการฝึกอบรม เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ล่าสุดประกาศรับสมัครงานกว่า ห้าหมื่น ตำแหน่งนะคะ ปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อการจ้างงาน ภายในประเทศอย่างรุนแรง ล่าสุดกระทรวงแรงงานได้จัดทำแพลตฟอร์ม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม เพื่อแก้ปัญหาการว่างงานและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ สามารถเข้าถึงตำแหน่งงานและสมัครงาน รวมถึงการฝึกอบรมเพื่อพัฒนาทักษะและเพิ่มโอกาสการมีงานทำให้สอดรับกับมาตรการของรัฐบาลภายใต้โครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศวงเงิน สี่แสนล้านบาท ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม เป็นเว็บไซต์ที่กระทรวงแรงงานจัดทำขึ้นเพื่อรวบรวมข้อมูลการจ้างงาน และหลักสูตรฝึกอบรมให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป สามารถเข้ามาค้นหาข้อมูลตำแหน่งงานล่าสุดที่เปิดรับสมัคร ที่สามารถจับคู่ตำแหน่งงานตามพื้นที่หรือภูมิลำเนา และการจับคู่ตำแหน่งงานจากความรู้ความสามารถประสบการณ์ทำงานหรือทักษะ หรือทักษะที่มีอยู่ ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ยังมีการแนะนำหลักสูตรฝึกอบรมสำหรับประชาชนที่ต้องการยกระดับหรือปรับทักษะความรู้ของตัวเองให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ ผู้ที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ซึ่งจะมีการค้นหางานภาครัฐ ค้นหางานทั่วไป ค้นหาหลักสูตรอบรม และข้อมูลสถิติ ซึ่งจะมีการอัปเดตตำแหน่งงาน เงินเดือนสถานที่ที่รับสมัครตลอดเวลา ล่าสุดวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท คอม ระบุว่าโครงการไทยมีงานทำมีจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ ห้าหมื่นสองพันสามสิบห้า ตำแหน่งจากหน่วยงาน บริษัท สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบแปด หน่วยงาน มีจำนวนการสมัครงาน ส องพันสองร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ประกอบด้วยการจ้างงานภาครัฐจำนวนตำแหน่งที่เปิดรับ สามร้อยแปดสิบ ตำแหน่ง จำนวนการสมัครงาน สองร้อยหนึ่ง ครั้ง จำนวนหน่วยงาน ห้าร้อยสามสิบห้า หน่วยงาน การจ้างงานภาคเอกชนจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่ง จำนวนงานสมัคร สองพันสามสิบแปด ครั้ง จาก สองหมื่นแปดพันแปดสิบสาม บริษัท